เอาละครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังนะครับอยากจะได้รถป้ายแดงนะครับคนที่ได้รถป้ายแดงนะก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะใส่ป้ายแดงที่ถูกกฎหมายแล้วจริงๆแล้วมันคืออะไรนะฮะและส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะครับป้ายแดงใครก็เอามาใส่ได้เอามาสวมได้นะฮะเพราะว่าอยากจะได้หน้าได้ตาสำหรับคนที่อยากจะมีรถป้ายแดง นะครับแต่ป้ายแดงต้องดูด้วยนะครับไปดูคลิปนี้
นี้นะครับสำหรับใครที่รับรถไปแล้วเป็นรถป้ายแดงนะครับสังเกตง่ายๆยังไงครับพี่
ครับผม หนึ่งครับผมมันจะมีขอสอชัดเจนนะครับพี่
อ่า
ขอสอและจะมีลายน้ำถ้าเป็นแบบใหม่จะมีเป็นจุดๆนะครับ
ครับ อ๋อ
เลขมันจะมีเลขระบุอยู่ตรงนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเลขมันไม่ชัดเปิดดูด้านหลังนะครับ มันจะมีขอสออยู่ด้านหลังด้วย
ครับ อ่า
อันนี้คือป้ายแท้นะครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคแล้วถ้ากรณีเขาใส่ป้ายปลอมมา
ถ้าใส่ป้ายปลอมมานี่มีความผิดอาญานะครับ
ครับความผิดอาญา
ครับผมมีโทษจำคุกนะพี่
โอ้จำคุกเลยนะครับนี่ก็สำหรับคนที่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงก็ต้องคอยสังเกตนะนี่โลโก้ตรงนี้นะต้องปั๊มพศ แล้วก็มีตัวเลขนะครับ ก็ถือว่าเป็นสาระความรู้นะครับนี่จากประสบการณ์จริงเลยกับพี่ตำรวจนะครับที่ด่านเลย
หลังชมแล้วก็ผมนะขอบคุณคลิปนี้นะครับผมนะจาก ตำรวจท่านหนึ่งด้วยครับผมนะฮะขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่ออกมาเตือนพ่อแม่พี่น้องที่ หลายๆคนแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่ออกรถป้ายแดงจริงๆนะครับมือแรกจริงนะครับก็ก็จะมีป้ายทะเบียนที่ สมจริงเลยแหละนะฮะของจริงของแท้มันก็จะมีตราของเขาอยู่ใช่ไหมฮะที่อนุญาตให้ ขับออกไปไกลได้กี่กิโลเมตรนะครับหรือต้องสวม ใส่ในรถเนี่ยนะครับกี่เดือน นะฮะแต่ส่วนใหญ่นะครับทุกวันนี้ป้ายแดงเนี่ยครับใครก็เอามาใส่เล่นกันได้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าจะมีพวกที่ จริตนะครับจริตที่ กูไปถอยรถมือสองมารู้หรือว่าไม่ใช่มือสองมือเจ็ดมือแปดนะครับก็อยากจะได้ป้ายแดงกับเขาบ้างก็เอามาสวมกันเล่นแบบนี้มันก็เลยทำให้นะครับ ผู้ที่เขานั้นใช้ป้ายแดงจริงๆนั้นนะฮะขับรถไปก็ระมัดระวังก็ก็กลัวไปว่ากูจะโดนตำรวจเรียกแล้วกูจะต้องทำยังไงนะเอาละยังไงก็ตามคลิปนี้เป็นประโยชน์ดูเอาไว้ครับ